สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านที่ไม่ได้สนใจนะการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ซึ่งผมจะจัดขึ้นนะครับก็สามารถกดข้ามไปฟังรายละเอียดเนื้อหาของคลิปนี้ในนาทีที่สองได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมทำต่อเนื่องมานะอาจจะเป็นทุกเดือนหรือว่าเดือนเว้นเดือนเนี่ยนะวันนี้ก็จะมาพูดกันนะครับถึงเจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจโลกทิศทางแนวโน้มการเงินโลกทิศทางแนวโน้มการเมืองโลกทิศทางแนวโน้มสังคมโลกทิศทางแนวโน้มภูมิรัฐศาสตร์โลกทิศทางแนวโน้มภัยพิบัติโลกและทิศทางแนวโน้มศีลธรรมจริยธรรมโลกนะครับถ้าใครสามารถนะมองเห็นภาพเจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้ได้ เราจะเห็นภาพรวมนะถึงสิ่งที่กำลังจะเป็นไปในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับท่านที่สนใจนะครับผมจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน หกห้า นะครับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับสนใจก็ทักเข้ามาใน ไลน์ ดีผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้า การประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้นะต้องบอกว่าใครที่ผ่านนะการสัมมนาออนไลน์นะในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้ว Concise of Money for People นะสรุปสาระสำคัญนะของเงินสำหรับคนทั่วไปเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นฐานนะแต่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับนะแต่เป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราสามารถมองเห็นนะเจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ซึ่งผมได้จัดไปแล้วนะครับแต่ท่านยังสนใจอยู่ก็สามารถนะใช้สิทธิพิเศษอ่ะคือถ้าสมัครสองตอนผมให้ส่วนลดนิดหน่อยสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้านะครับก็ติดตามดูกันนะครับ
ครับคลิปนี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกและบ้านเรานะครับกับเรื่องของการลงทุนที่ดินเพาะปลูกนะครับการทำไร่นาสวนผสมนะก็คือแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อรับมือกับวิกฤตที่ขยายตัวนะครับ สำหรับเรื่องสำหรับเรื่องของการลงทุนที่ดินเพาะปลูกต้องบอกนะครับมันมีต้นทุนนะผมผมบอกมาหลายครั้งหลายหนว่านะสำหรับคนเมืองนะอย่างคนกรุงเทพนะคนเมืองอย่างผมเนี่ย นะซึ่งไม่ใช่เกษตรกรนะครับนะผมมีพื้นฐานมาจากวิศวกรแล้วก็เป็นครูอาจารย์เพราะถ้าไปให้ทำเกษตรกรนะอย่างเต็มตัวเลยก็คงทำได้ยากนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นอาชีพ แต่ถ้าเกิดจะลงทุนที่ดินเพาะปลูกเพื่อทำไร่นาสวนผสมนะเพื่อรับมือกับวิกฤตนะที่อาจจะขยายตัวขึ้นก็น่าสนใจนะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังว่าเราควรจะเรียนรู้อะไรในการลงทุน มันมีต้นทุนเรื่องของค่าที่ดินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการที่ดินที่ดีๆติดถนนเนี่ย ก็ไร่ละเป็นแสนถึงหลายแสนนะครับ ต้องบอกก่อน นะ แล้วเราไม่จำเป็นต้องซื้อที่ดินเยอะๆนะ เราซื้อมาเพื่อใช้ทำแนวเศรษฐกิจพอเพียง คือเราต้องการปลูกข้าวนะ ปลูกผักผลไม้ รวมถึงไม้ยืนต้น นะครับ เราต้องการจะปลูกมะละกอ ผักสวนครัว ปลูกกล้วยอะไรก็แล้วแต่นะ เพื่อจะลด เขาเรียกว่าค่าครองชีพนะ จากสภาวะเงินเฟ้อก็ดี หรือความผันผวนทางเศรษฐกิจการเงินก็ดีนะ หรือเรื่องของศึกสงคราม หรือเรื่องของภัยพิบัติก็ดีนะ ซึ่งอาจจะส่งผลในอนาคตได้จากราคาน้ำมันดิบที่สูงขึ้นนะ เรื่องของความไม่แน่นอนต่างๆนานา มันการลงทุนที่ดินเพาะปลูกเนี่ยนะ การทำไร่นาสวนผสมนะครับ จึงเป็นทางเลือกหนึ่ง แต่มันมีต้นทุนอย่างที่บอกไปแล้ว เรื่องที่ดิน หรือแม้แต่การปรับที่ดิน การถมดินนะ สำหรับบางที่สำหรับที่ดินของใครที่ต่ำน้ำท่วม นะ หรือว่าบางท่านเนี่ยไม่มีน้ำอีกต่างหาก ต้องขุดบ่ออีก มันก็มีต้นทุนของมัน นะครับนะ รวมถึงการล้อมรั้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ เพื่อความปลอดภัยนะ ในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เวลาอยู่ใน ที่ต่างจังหวัดนะ โดยเฉพาะคนเมืองบางทีไม่ค่อยชิน นะ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เป็นต้นทุนทั้งสิ้น เราจึงต้องเปรียบเทียบนะครับ ว่ามันคุ้มค่าหรือไม่นะครับ กับวิกฤต นะ ซึ่งอาจจะขยายตัวได้ในอนาคต ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่าโดยส่วนตัวผมมองเห็นว่าปัญหาเศรษฐกิจการเงินนะ เรื่องของ เอ่อความขัดแย้งสงครามเนี่ยมีโอกาสบานปลายหรือขยายตัว นะ เพราะฉะนั้นจึงมองไว้เป็นทางเลือกหนึ่งนะ สำหรับหลายท่านนะครับนะ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามองด้วยความไม่ประมาทแล้วกัน นะ แต่ก็บอกนะครับ มันมีต้นทุนทั้งหลาย นะครับ รวมถึงสิ่งที่ผมมองด้วยนะครับ ว่าภัยพิบัติอย่างพวกน้ำท่วมที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะ เป็นไปได้เหมือนกัน นั้นเป้าหมายสำคัญคือเราต้องการพืชผักผลไม้อาหารการกินนะ ปัจจัยสี่ในเรื่องของการดำรงชีวิตนั่นเองนะ รวมถึงถ้ามันมีปัญหาเรื่องของสงครามใหญ่ที่เกิดขึ้นจริงๆนะ หรือลุกลามบานปลายเป็นมหาสงครามเนี่ย เรื่องของอาหารการกินอาหารขาดแคลน เรื่องของอาหารแพง เรื่องของน้ำมันดิบที่แพงขึ้น ทำให้ค่าขนส่งต่างๆเนี่ยนะครับนะ เป็นปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าข้าวปลาอาหารแพงขึ้น นะ บางทีเราซื้อผักผลไม้ข้าวเนี่ยนะ เอ่อ ไอ้ค่าขนส่งอาจจะแพงกว่าตัวราคานะ พืชผักผลไม้อาหารด้วยซ้ำไป มันเราก็ควรจะมีที่ดินใกล้ๆที่พักอาศัยของเราที่อยู่ของเรานั่นเอง นะครับ นะ เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายนะครับ จากไอ้พวกค่าน้ำมันดิบนะ แก๊สพลังงานค่าขนส่งที่สูงขึ้นได้นะครับ ในยามที่มันเกิดวิกฤตขยายตัว หรือเกิดเงินเฟ้อมโหฬารนะ หรือว่าเกิดเรื่องของการศึกสงคราม นะ ที่ทำให้ค่าพลังงานต่างๆแพงขึ้น มาสิ่งเหล่านี้ชวนให้คิดให้มอง นะแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่า เอ่อ เมื่อคิดพิจารณาไต่ตองแล้วเนี่ยนะน่าสนใจลงทุนนะก็ลงมือทำนะครับ เพราะว่าพวกเรื่องของ การลงทุนที่ดินเพาะปลูกเนี่ยมันต้องใช้เวลา หนึ่งปี สองปี สามปีนะสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือในช่วงสามปีนี้นะมีโอกาสที่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะซึ่งเราคาดคิดไม่ถึงสูง นะมันจะเกิดทั้งสงครามเศรษฐกิจสงครามการเงินรวมถึงสงครามทางการอาหาร และนำปัญหา นะเดือดร้อนวุ่นวายไปทั่วโลกนะราคาพลังงานน้ำมันดิบ แก๊สธรรมชาติอะไรต่างๆสูงขึ้น นะซึ่งจะเป็นอุปสรรคปัญหาต่อการดำรงชีพของเรานะครับ ถ้าเราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะลงทุนที่ดินเพาะปลูกทำไร่นาสวนผสมที่เหมาะพอดีกับเรา อาจจะช่วยบรรเทา นะเรื่องของค่าครองชีพต่างๆนะเพื่อชีวิตที่เรียกว่าอยู่ดีมีสุขนะตามสมควรนะครับฝากผลงานขอให้เชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ